สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของดินแดนที่ธรรมชาติเขาสร้างอะไรที่เอ่อน่าทึ่งมากๆไว้ นั่นก็คือนิวซีแลนด์ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย การที่เขาแยกตัวออกมานานมากๆมากๆเลยเนี่ยนะคะทำให้มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนใครเลยจริง
ใช่เลยครับ คือการแยกตัวทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันนานมากประมาณ หกสิบห้า ล้านปีได้ครับ ตั้งแต่หลุดจากมหาทวีปกอนด์วานา นิวซีแลนด์เลยกลายเป็นเหมือนห้องทดลองทางวิวัฒนาการใหญ่ ๆ เลย
ๆ โห นานมากเลยนะคะ
ครับผม แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่า ไอ้คำว่าความเฉพาะถิ่น หรือ endemism เนี่ยคืออะไร แล้วทำไมนิวซีแลนด์ถึงแบบเป็นศูนย์รวมความเฉพาะถิ่นขนาดนี้ แล้วก็จะมีตัวอย่างเด็ด ๆ ทั้งพืชสัตว์เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มตรงคำสำคัญนี้เลย เฉพาะถิ่นหรือ endemism เนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วมันคือยังไงคะ
ครับคำว่าสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นหรือ endemic species เนี่ยก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เอ่อพบด้วยตามธรรมชาติแค่ในพื้นที่ภูมิศาสตร์ตรงนั้นเท่านั้นเลยครับ คือหาที่อื่นในโลกไม่เจอแล้ว ซึ่งมันจะต่างจากพวกที่เจอได้ทั่วไปที่เราเรียกว่า cosmopolitan นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือมีแค่ที่นี่ที่เดียวในโลก
ถูกต้องครับ
แล้วการแยกตัว หกสิบห้า ล้านปีนี้แหละ คือกุญแจสำคัญเลย แต่ก่อนจะไปดูตัวอย่างนะคะ คือสิ่งมีชีวิตที่นิวซีแลนด์เนี่ย มันมีทั้งพวกดั้งเดิมอยู่แล้ว กับพวกที่คนเอาเข้าไปทีหลัง แบบนี้มันต่างกันยังไงคะ
อ่าใช่ครับ อันนี้ต้องแยกกันชัดเจน คือมีสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองหรือ native พวกนี้คือมาถึงเองตามธรรมชาติอาจจะแบบลมพัดมาหรือลอยตามน้ำมา แล้วก็ปรับตัวอยู่ได้ กับอีกพวกคือชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่นำเข้ามาหรือ introduced exotic พวกนี้คือมนุษย์พามาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม
อ๋อ
ซึ่งพวกหลังเนี่ยแหละครับที่มักจะสร้างปัญหาให้กับระบบนิเวศเดิม
เข้าใจเลยค่ะ งั้นมาดูผลลัพธ์ของการอยู่โดดเดี่ยวของเขากันโดยเฉพาะพวกสัตว์นี่เห็นว่านกนี่เด่นมากเลย มีตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัดๆไหมคะ
โอ้โห นกนี่เยอะมากครับ แต่ที่เด่นๆเลยนะ แล้วก็สะท้อนภาพได้ดีคือพวกนกที่บินไม่ได้
บินไม่ได้
ใช่ครับ อย่างนกแก้วคาคาโบนี่เป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกเลยที่บินไม่ได้ หรือนกกีวีที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนั่นแหละครับ กีวีเนี่ยปรับตัวจนรูจมูกไปอยู่ปลายจะงอยปากเลยนะ เอาไว้ดมกลิ่นหาอาหารในดิน
จริงเหรอคะ แปลกมาก
ครับผม คือพอในอดีตมันไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นผู้ล่าบนพื้นดินไงครับ นกหลายชนิดก็เลยแบบ อ่า วิวัฒนาการมาใช้ชีวิตบนพื้นดินแทน แล้วก็ค่อยๆ สูญเสียความสามารถในการบินไป
อ๋อ เพราะต้องไม่ต้องหนีขึ้นฟ้าแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ
และนอกจากนกมีพวกแมลงอะไรอีกที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ เห็นมีพูดถึงเวตาด้วย
เวตานี่ก็เด็ดครับ เป็นแมลงตัวใหญ่ ๆ เลย บินไม่ได้ หน้าตาจะคล้ายจิ้งหรีด ผสมตั๊กแตน
ตัวใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่พอสมควรเลยครับ ซึ่งนี้ก็เป็นผลจากการที่ไม่มีผู้ล่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีอีกระบบที่น่าสนใจมากคือ ระบบนิเวศน้ำหวาน
น้ำหวานจากไหนคะ
จากเพลี้ยชนิดหนึ่งครับ มันจะดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ แล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นน้ำหวาน ซึ่งน้ำหวานนี่แหละ กลายเป็นแหล่งอาหารสำคัญเลย ทั้งให้นก แมลงอื่น ๆ หรือแม้แต่พวกเชื้อรา โดยเฉพาะตอนที่ดอกไม้มันขาดแคลนนะครับ มันโชว์ความเชื่อมโยงในระบบนิเวศเขาได้ดีมาก
โห ซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วการไม่มีผู้ล่าบนดินนี่ส่งผลต่อนกแมลงไปแล้ว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกล่ะคะ มีพวกเฉพาะถิ่นไหม
อันนี้น่าแปลกครับ คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่เป็นพื้นเมืองแท้ๆของนิวซีแลนด์เนี่ย มีแค่ค้างคาวไม่กี่ชนิดเองครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่พอเป็นในทะเลนะ โอ้โห กลับกันเลย
ยังไงคะ
ในทะเลนี่เป็นศูนย์กลางความหลากหลายเลย มีสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นเยอะมาก อย่างโลมาเฮกเตอร์
โลมาเฮกเตอร์
ครับ เป็นโลมาที่ตัวเล็กที่สุดในโลกชนิดหนึ่งเลย แล้วก็เจอได้แค่รอบๆนิวซีแลนด์เท่านั้นครับ
โห ทั้งบนบกในน้ำนี่มีเอกลักษณ์หมดเลย แล้วพวกสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำล่ะคะ มีอะไรเด่นๆไหมคะ
กลุ่มนี้ก็มีดาวเด่นครับ อย่างทัวทาร่า นี่คือแบบสัตว์เลื้อยคลานโบราณเลย หน้าตาแทบไม่เปลี่ยนมาเป็นล้านปี จนเขาเรียกว่าฟอสซิลมีชีวิต
โห ล้านปีเลยเหรอคะ
ครับผม แล้วก็มีกบสกุลเลโอเพลมา อันนี้น่าทึ่งตรงที่ส่วนใหญ่มันวางไข่บนบก แล้วไข่ฟักออกมาเป็นกบน้อยเลยนะ ไม่ต้องเป็นลูกอ๊อดในน้ำก่อน
จริงดิคะ ไม่ต้องผ่านระยะลูกอ๊อด
ครับ เป็นการปรับตัวที่แบบหายากมาก
ฟังดูเหมือนแต่ละกลุ่มนี้มีเรื่องราวเฉพาะตัวจริง ๆ แล้วหันมาดูฝั่งพืชบ้างคะ มีความเฉพาะถิ่นสูงเหมือนสัตว์ไหมคะ
สูงมากครับ สูงมาก ๆ เลย ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของพืชมีท่อลำเลียงในนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นพืชเฉพาะถิ่นครับ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เยอะมาก เราจะเจอป่าที่ดูแบบดึกดำบรรพ์หน่อย มีเฟิร์นต้นใหญ่ ๆ มอสเยอะแยะไปหมด แล้วลักษณะเด่นอีกอย่างคือ ดอกไม้พื้นเมืองส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเล็กๆ และก็สีขาวหรือสีอ่อนๆ
อ้าว ทำไมล่ะคะ ไม่สีสันสดใสหรอ
คือเขาพึ่งกลิ่นมากกว่าสีครับ เพื่อดึงดูดพวกแมลงผสมเกสรตอนกลางคืน อย่างพวกผีเสื้อกลางคืน หรือแมลงวันพื้นเมือง มากกว่าจะใช้สีล่อนนกล่อผึ้งเหมือนที่อื่น
อ๋อ ก็เป็นการปรับตัวให้เข้ากับผู้ช่วยผสมเกสรที่มีอยู่นั่นเอง
ถูกต้องครับ
แล้วมีลักษณะอื่น ๆ ของพืชอีกไหมคะ
ก็ต้นไม้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นไม้ไม่ผลัดใบ evergreen แล้วก็หลายชนิดเป็นแบบแยกเพศต่างต้น dioecious คือมีต้นตัวผู้ต้นตัวเมียแยกกันไปเลย
อืม ทำให้การผสมพันธุ์ซับซ้อนขึ้นไหมคะ
ก็มีส่วนครับ แล้วก็มีการผสมข้ามชนิดกันบ่อยด้วยในบางวง ทำให้เกิดพันธุ์ใหม่ๆ ความหลากหลายใหม่ๆ ขึ้นมาอีก
ความหลากหลายที่มันสุดยอดขนาดนี้เนี่ย มันเปราะบางมากน้อยแค่ไหนคะ โดยเฉพาะพอมีปัจจัยภายนอกเข้ามาอย่างมนุษย์หรือสัตว์ต่างถิ่น
ประบานนาคครับ ต้องใช้คำนี้เลย เพราะสิ่งมีชีวิตพวกนี้เขาวิวัฒนาการมาในสภาพที่ค่อนข้างนิ่ง ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติเยอะ พอคนเข้ามาก็มีการล่าเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญเลยคือการนำเอาชนิดพันธุ์ต่างถิ่นเข้ามา โดยเฉพาะพวกสัตว์ผู้ล่า เช่น หนู พอสซัม หรือเฟอริต
อ๋อ พวกนั้นเอง
ครับ ซึ่งสัตว์พื้นเมือง โดยเฉพาะพวกนกที่บินไม่ได้เนี่ย ไม่มีวิวัฒนาการมาเพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่าพวกนี้เลย ก็เลยเอ่อสูญพันธุ์ไปเยอะมาก เร็วมากด้วยครับ
มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลยไหมคะว่า ผลกระทบมันเป็นลูกโซ่ยังไง
ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นกรณีของนกมัวอาครับ นกยักษ์บินไม่ได้ กับนกอินทรีฮาส Haast eagle
นกยักษ์กับอินทรี
ใช่ครับ คือพอคนเข้าไปล่าโมอาจนหมดสูญพันธุ์ไปเลย ทีนี้นกอินทรีฮาสเนี่ยซึ่งเป็นนกอินทรีที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาเลยนะครับ มันล่าโมอาเป็นอาหารหลัก พอนกโมอาหมด
อินทรีก็อด
ใช่ครับ อินทรีก็ขาดอาหารแล้วก็สูญพันธุ์ตามไปด้วยเลย
โห น่าเศร้าจังเลยค่ะ
ครับ มันไม่ใช่แค่สัตว์สองชนิดหายไปนะ แต่มันเป็นบทเรียนเลยว่า ระบบนิเวศที่มันแยกตัวและพิเศษมากๆแบบนี้ มันเชื่อมโยงกันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงนิดเดียว มันส่งผลกระทบต่อๆกันไปรุนแรงกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็ อืม น่าใจหายอะนะคะ สรุปได้เลยว่าความโดดเดี่ยวของนิวซีแลนด์เนี่ย สร้างความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าทึ่งมาก ๆ แต่ก็มาพร้อมกับความเปราะบางสุด ๆ เหมือนกัน เมื่อสมดุลมันเสียไป
ถูกต้องที่สุดครับ และเรื่องของโมอากับอินทรีฮาสนี่แหละครับ ที่ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อ ว่าในระบบนิเวศที่มันอ่อนไหวแล้วก็เชื่อมโยงกันมากขนาดนี้ การเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะมองว่าเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อเนื่องแบบที่เราคาดไม่ถึงในระยะยาวได้ยังไงอีกบ้าง
นั่นสิคะ เป็นเรื่องที่น่ากลับไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะ